สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมา กิน ข้าวผัด คะน้ากุ้งนะครับผม ไปซื้อมาจาก เซเว่น มานะครับหลังจากเลิกเรียน วันนี้จะมากิน กันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ นี่ช้อนส้อม อืม อร่อยมาก จะลองกินเร็วๆดูนะ ไปถึงกินเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เท่านั้นกัน ไม่งั้นเดี๋ยวติดคอ หลังจากข้าวนี้เราก็จะมี มาม่ากับน้ำอัดลมด้วยนะ เอามากินวันนี้ นี่ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ไม่หล่น หกนิดนึง ไม่เป็นไร ใกล้หมดแล้ว ช่วงนี้ก็จะมีคลิปทำแอนิเมชันพูดอยู่นะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วย ไปอีกนิดนึง จะยกกินเลย หมดแล้ว อ่าโอเคครับทุกคน วันนี้เอ่อผมขอไปอาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมากินมาม่าห่อนี้กับน้ำอัดลมกันนะครับผม แป๊บหนึ่ง รอไม่นานหรอก นี่นะครับ โอเคกลับมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นน้ำส้ม แป๊บนึงกันหลัง น้ำส้มนะครับ นี่ สิบสองบาท มาม่านี้ สิบสามบาทนะครับผม แล้วก็แก้วนี่ศูนย์ เพราะว่ามีอยู่แล้ว โอเค <coughs> เออหกใส่มือ โดนนิดหน่อย เทใส่ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน <coughs> นี่ นี่ครับมาม่า <coughs> แป๊บหนึ่งไล่ไก่ก่อน โอเค นี่ กินละ อืม มาห่อนี้เป็นห่อเล็กนะ ไม่เหมือนกับรอบที่แล้ว มารอบที่แล้วเป็นห่อใหญ่สองห่อนะ ก็เลยดูอาจจะเผ็ดไปหน่อย แต่วันนี้แบบน้อยหน่อยก็เพราะว่างบน้อยนะครับ ถ้าอยากให้กินเยอะกว่านี้ก็ ดูแล้วก็กดไลค์กันเยอะนะครับ กดติดตามด้วย นี่จะหมดแล้ว นี่หมดแล้วครับ ทีนี้ก็เหลือน้ำส้ม เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเมื่อยหลังนิดนึง โอเค หมดแล้วล้อเล่นยังไม่หมด เหลือนิดนึง เสร็จแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย